ด้านหน้านะครับ สเต็ปนี้จะเป็นไฟหรี่
สีแดง นะครับผมพุ่งออกไป สีแดงเลยนะครับ ก็เป็นลำแสงไฟหรี่ปิด
สวัสดีครับขอบคุณแกมครูเรสซิ่งไทยแลนด์ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนี่เลย กล้องมันกลับหรือเปล่าไม่กลับหรอกสปอตไลท์นะครับผมตัวนี้ได้มาใหม่นะครับผมก่อนจะเริ่มการรีวิวต้องขอขอบคุณ ไปยังร้านนี้เลยนะครับผมที่ส่งตัวอย่างมาให้รีวิวนะครับผมสำหรับร้านค้าไหนอยากให้รีวิวสินค้าส่งมาได้เลยนะครับผมรับรีวิวนะ <laughs> อ่ะ เรามาดู เปิดกล่องขึ้นมานะครับอันนี้สั่งมาดวงละร้อย กว่าบาท ดวงนะไม่ใช่2หลอดนะ1หลอด อ่ะเรามาดูเปิดเข้ามาข้างในนะครับภายในชุดมีสวิตช์ นี่มันแตกต่างจากชุดเดิมที่ผมเคยรีวิวมานะครับ กับ i199 นั้นอันนี้เป็นสวิตช์ off run นะครับ off run เลย แต่ อันนี้ กุญแจอันนี้กุญแจนะไอชุด น็อตดิน็อตหกเหลี่ยมให้สองฝั่งเลย โอ้ <laughs> ขายึดนะ ขายึดก็จะเป็นแบบทรงโค้งนะครับผม แล้วก็ เรามาดูตัวงาน ตัวงานเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม รายละเอียดอย่างดีเลยระบายความร้อนด้วยซิงค์นะครับซิงค์ก็คือ body ตรงนี้เป็นระบายความร้อนในตัวนะครับไม่มีพัดลมนะครับตัวนี้ คือ เก่าคือแต่ลูกเล่นเยอะมากแพรวๆที่สุด เลย นะครับผม สองฝั่งเหมือนกันเลย เรามาดูชุดสาย นี่ สายนะครับผมสายมีแค่ดำกับแดง2อันต่อง่ายกว่ารุ่น2สีที่ผ่านมาอีกนะครับวิธีต่อเดี๋ยวผมมาใกล้ๆกัน วิธีต่อนี่ รวมสายเข้าด้วยกันเลย ดำสายสีดำของหลอด ก็ต่อลงโครงรถได้เลยนะครับผม สายสีแดง อันนี้เราจะต้องต่อเข้าสวิตช์ ไฟ สวิตช์ก็คือตัวนี้นะครับ นี่เรามาดู สวิตช์นี้มีแค่ off run เปิด ปิดเปิด ปิด สีแดงสวิตช์นี้นะครับต่อเข้าสวิตช์1เส้น ต่อเข้าฝั่งไหนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมต่อเข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นภาพแนวนอนผมจะลงช่อง YouTube นะครับแล้วก็แชร์เข้าช่อง TikTok จะแปะลิงก์ให้แปะตะกร้าในช่อง TikTok ให้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจ ส่วนตรงนี้อีกสายหนึ่งของสวิตช์นะครับผม ต่อเข้ากับไฟบวกไฟบวกจะต่อโดยตรงจากแบตเตอรี่ ของรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้เลยเราก็เปิดปิดได้เลยข้อเสียของการต่อตรงจากแบตเตอรี่นะ คือมันจะมีคนมาเปิดเล่นของเราเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับมอเตอร์ไซค์ตลอด ทำให้แบตหมดนั่นเองนะครับผมแต่ของผมนี้จะต่อผ่านไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ของมอเตอร์ไซค์ ก็คือว่าต้องเปิดสวิตช์กุญแจถึงจะเปิดสปอตไลท์ได้ ในส่วนนั้นพอ ต่อไปเรามาดูนะครับผม อันนี้ ไฟบวกนะไฟบวกก็เข้าสายสวิตช์นี่ ส่วนขั้วลบ ก็เข้ากับสายสีดำของหลอด นี่ อ้าวนะครับ อันนี้ผมยังไม่ปิดนะ เดี๋ยวเรามาดู step ที่1กันนะครับผม เดี๋ยวผม pause กล้องก่อน เดี๋ยวเรามาดูลำแสงกันนะครับสวิตช์เราไม่ต้องแยกเหมือนรุ่นเก่าแล้วรุ่นเก่าจะมี3 step ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้ เป็นแค่ step เดียวเลยเปิดกับปิดเลยนะครับเพราะว่าฟังก์ชันการทำงานของตัวนี้ เขารวมชิปไว้ด้านในแล้ว รวมอันนี้ก่อน ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิด step ที่1นี่ ด้านหน้านะครับ step นี้จะเป็นไฟหรี่สีแดง นะครับผมพุ่งออกไป สีแดงเลยนะครับก็ เป็นลำแสงไฟหรี่ปิด เปิดครั้งที่2เป็นสีเหลือง โอ้สว่างมากเลยนะครับนู่น ห้องคอมเลยนะครับโอ้โห ปิด ครั้งที่3นี่อันนี้เป็นสีขาวนะครับ เปิดครั้งแรกเป็นสีแดง ที่สองเป็นสีเหลือง และ step สุดท้ายเลย นี่ step นี้แบบไฮไลท์มาก รัวๆเลยนะครับ step นี้ก็จะเป็นกระพริบ ขาวแดง ให้เลย นะครับ ปิด โอเค สี่ step นะครับแดงเหลืองขาว และก็กระพริบ นั่นเอง จบการรีวิวแล้วนะครับผมต่อง่ายมากเลยนะครับรวมสาย เข้าด้วยกันต่อเข้าสวิตช์ ต่อจากสายสวิตช์เข้าไฟบวก และต่อลงโครงรถก็สามารถมีไฟ ได้แล้วเปิดเล่นก่อน สีแดง สีเหลือง ขาว กระพริบไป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 สนใจจิ้มที่ ลิงก์ ที่ ตะกร้า TikTok ผมเลยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย <laughs> มาเร็วมากคลิปนี้ไม่ถึง 5 นาทีเลย